โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ CHOKUN Channel นะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับผมก็มีเว็บไซต์ในการหาเงินเข้าสู่บัญชี True Money Wallet จะมาแนะนำเพื่อนๆกันอีกแล้วนะครับผมซึ่งเว็บไซต์ตัวนี้มีชื่อว่า แซด ดอท คอม Research นะครับเป็นเว็บไซต์แนวการทำแบบสอบถามนะครับผมหาเงินเข้าสู่บัญชี True Money Wallet นะครับผม โดยนอกจากจะมีการแลกรางวัลเป็นบัญชี True Money Wallet แล้วเนี่ยก็ยังสามารถแลกเป็นบัตรเติมเงินหรือว่าเป็นบัตรเติมเกมอื่นๆได้เยอะแยะเลยนะครับผมสำหรับเว็บไซต์เว็บนี้เนาะก็เป็นเว็บไซต์นะครับสำหรับสายฟรีทุกๆคนเลยนะครับผมที่สนใจอยากจะสร้างรายได้ในช่วงยุคโควิดตอนนี้นะครับผมก็วิธีการทำเนี่ยไม่ได้ยากเลยนะครับผมก็ก่อนอื่นเนี่ยถ้าใครที่สนใจนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิ้งค์สมัครไว้ให้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะก็ให้เพื่อนๆเนี่ยทำการกดเข้ามานะครับผมแล้วก็เราก็มาทำการสมัครสมาชิกกันนะครับผมวิธีการสมัครสมาชิกเนี่ยก็จะมีการ กรอกเป็น อีเมลนะครับผม เขาก็จะมีบอกไว้เลยนะครับว่าให้เราเนี่ยกรอกอีเมลของเรานะครับ รหัสผ่านนะครับตรงนี้เนี่ยจะต้องประกอบไปด้วย ตัวเล็กกับตัวใหญ่นะครับผม แล้วก็ตัวเลขนะครับผมก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับที่มีตัวเล็กกับตัวใหญ่ผสมกันแล้วก็มีตัวเลขประกอบไปด้วยเนาะก็แล้วก็ยืนยันนะครับ แล้วก็จังหวัดแล้วก็วันเดือนปีเกิดตรงนี้เนี่ยก็ให้กรอกให้ถูกต้องด้วยนะครับผมเพื่อที่จะได้ ไม่มีข้อผิดพลาดหรือว่าอะไรในการที่เราจะแลกของรางวัลนั่นเองเนาะก็เมื่อกรอกข้อมูลอะไรครบถ้วนแล้วเนี่ยติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับข้าพเจ้ายอมรับเงื่อนไขนะครับผมแล้วเราก็ทำการสมัครสมาชิกเลยนะครับก็เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูในเว็บไซต์นะครับผมแล้วก็จะพาไปดูวิธีการทำเงินจากเว็บไซต์เว็บนี้กันนะครับ อ่ะนะครับผมก็หลังจากที่เราทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะเจอกับหน้าต่างนี้นะครับผมส่วนแรกเลยเนี่ยจะเป็นแต้มนะครับเป็นเหรียญของเรานั่นเองเนาะซึ่งเหรียญตรงนี้เนี่ยก็จะใช้ในการแลกของรางวัลนะครับเดี๋ยวเราไปดูในหมวดการแลกของรางวัลก่อนเลยนะครับอันดับแรกอ่ะโอเคนะครับผมในส่วนของการแลกของรางวัลก็จะมีรายละเอียดประมาณนี้นะครับผมอ่าก็จะมีสิ่งที่น่าสนใจเนี่ยก็จะมีอยู่หมวดนี้นะครับเป็นหมวดการแลกบัตรเติมเงินเกมออนไลน์นะครับผมก็จะมี Garena Shell บัตร Steam นะครับผม Steam Wallet แล้วก็บัตร True Money นะครับผมซึ่งหมวดอื่นเนี่ยก็มีนะครับแต่ว่าหมวดที่น่าสนใจก็จะเป็นหมวดนี้เนาะเดี๋ยวเราจะลองกดเข้าไปดูกันนะครับอ่านะครับผมในส่วนของการแลกเงินนะครับเป็น บัตรเติมเงินเกมออนไลน์เนี่ยก็จะมีหมวดหมู่ประมาณนี้นะครับ เริ่มที่อันแรกเนี่ยจะเป็นบัตร True Money ห้าสิบ บาทนะครับผมใช้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบคะแนนนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทใช้สี่ร้อยเก้าสิบคะแนนนะครับผมหรือว่าบัตร Garena Shell นะครับผมก็ ยี่สิบ บาทนะครับใช้เจ็ดสิบคะแนนอันนี้ผมแลกบ่อยมากเลยนะเพราะว่ามันใช้คะแนนค่อนข้างที่จะน้อยนะครับแล้วก็อันสุดท้ายจะเป็น Steam Wallet นะครับห้าสิบ บาทใช้หนึ่งร้อยแปดสิบสามคะแนนซึ่งอันนี้เนี่ยก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับผมว่าเพื่อนๆเนี่ย ใช้งานอันไหนอยู่นะครับผมก็ที่ เอ่อผมแนะนำก็จะเป็น Garena Shell เนาะหรือไม่ก็บัตรทรูห้าสิบ บาทนะครับผมเพราะว่ามันใช้แต้มค่อนข้างที่จะน้อยนะครับแล้วก็ในส่วนของวิธีการหาแต้มเนี่ยก็แค่ให้เราเนี่ยไปทำแบบสอบถามนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีการทำแบบสอบถามของเว็บไซต์เว็บนี้นะครับอ่านะครับผมในส่วนของแบบสอบถามนะครับก็จะมีประมาณนี้เลยเนาะก็จะเป็นแบบสอบถามเกี่ยวกับเรื่องต่างๆนะครับผมซึ่งมันก็จะมีคะแนนบอกไว้นะครับผมว่า อันไหนเนี่ยทำเสร็จแล้วได้กี่คะแนนนะครับผมก็จะมีแตกต่างกันไปตามความยากง่ายของแบบสอบถามเนาะแล้วก็จะมีอันไหนที่เราไม่ได้ทำนานๆเนี่ยมันก็จะมีสถานะเป็นหมดอายุด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาลองทำกันดูสักอันสองอันแล้วกันนะครับเริ่มที่อันแรกเลยนะครับ อ่ะนะครับผมก็จากเมื่อกี้นี้เนี่ยที่ผมได้ลองทำไปเนาะก็จะสังเกตว่าผมเนี่ยแทบไม่ได้อ่านเลยนะครับก็ตอบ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 ไปเลยนะครับก็ตอนแรกเนี่ยที่เข้าล็อกล็อกอินเข้ามาเนี่ยผมมีอยู่สิบเอ็ดแต้มนะครับไอ้แบบสอบถามอันเมื่อกี้นี้เนี่ยมันได้สองคะแนนผมก็ทำเสร็จไปนะครับใช้เวลาไม่ถึงครึ่งนาทีเลยนะก็ได้มาสองแต้มแล้วนะครับผมอ่า แล้วเดี๋ยวเรามาทำเรามาทำเพิ่มอีกสักอันสองอันแล้วกันเนาะ วิธีการทำก็ไม่ยากเลยนะครับผมก็ให้ ทำตามที่เขาถามเลยนะครับแต่ว่าเราไม่ต้องตอบตามความเป็นจริงมากก็ได้นะบางทีเราไม่ต้องอ่านก็ได้นะครับ ก็ตอบตอบไปนะครับเพราะว่าแบบสอบถามพวกนี้เนี่ยมันได้คะแนนน้อยนะครับผมไอ้พวกแบบสอบถามที่ ได้เรทคะแนนน้อยๆเนี่ยส่วนมากมันจะไม่มีการตรวจสอบความถูกต้องอะไรมากมายนะครับผมแต่ถ้าเป็น แบบสอบถามที่ได้แต้มเยอะๆเนี่ยเขาจะมีระบบตรวจสอบนะครับผมว่าเราเนี่ยตอบแบบสอบถามมั่วหรือเปล่านะครับผมอ่าก็ถ้าอันไหนที่ได้คะแนนเยอะๆเนี่ยเราก็ต้องอ่านให้ดีๆนะครับ แล้วก็นี่นะครับผมในส่วนของรางวัลนะครับที่ผมเคยแลกเนาะก็จะเป็นนี่นะครับ บัตร True Money นะครับผมแล้วก็พวกบัตร Garena Shell นะครับผมไว้เติมเกมของค่าย Garena อ่ะนี่ก็จะเป็นรหัสบัตรนะครับผมแต่ว่าผมได้ทำการเติมไปแล้วเนาะเพราะว่าผมแลกไว้นานแล้วแหละนะครับผมก็แลกได้จริงนะครับผมสำหรับเว็บไซต์เว็บนี้นะครับแล้วก็ทำฟรีด้วยเนาะสำหรับใครที่สนใจนะครับผมลองสมัครเข้ามาเล่นกันดูได้นะครับมันไม่มีค่าสมัครเนาะอ่านะครับผมแล้วก็แบบสอบถามเนี่ย ไม่ได้ทำยากเลยนะครับผมก็ค่อยๆเก็บแต้มไปนะครับผมวันละนิดวันละหน่อยเนาะก็สามารถหาบัตรเติมเกมออนไลน์ได้แบบฟรีๆแล้วนะครับผม ก็สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับผมก็ มาแนะนำเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับใครนะครับที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ